สวัสดีครับพวกผม Narong Channel นะครับทุกคนครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสาวลาวนะครับ ก็ได้มาเห็นความเจริญ ของประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ได้มา เที่ยวได้มาดูเส้นทางถนนหนทาง ก็เข้าใจอยู่นะครับว่า น้องเขาเนี่ยไม่เคย เห็น รถไฟฟ้าใต้ดิน นะครับ ไม่เคยเห็นอะไรใหม่ๆ ที่ประเทศตัวเองเนี่ยก็ยังไม่พัฒนายังไม่อะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วเมื่อได้มาเห็นรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยทุกคน <laughs> ผมเห็นแล้วคลิปน้องเขาน่ารักมากนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของบ่าวน้อยปากเซ นะครับ ทุกคนก็ถ้าใคร ดูก็อย่าลืมไปกดให้กำลังใจบ่าวน้อยปากเซด้วยนะครับ เป็นหนุ่มลาวที่มาทำงานแล้วก็มาถ่ายคลิปรีวิว ที่ประเทศไทยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อน นะว่าสาวลาวคนนี้ จะตกใจหรือว่า จะมีอาการไงเมื่อมาเห็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่เมืองไทยครั้งแรก ไปดูกันเลยครับ
เจอเนาะ
ได้ลงไปลงไปมันสิได้ฮู้ว่าเย็น เข้าไปเออชิดขวาเด้อน้องดาวชิดขวาเด้อเออ
ดู
เย็นบ่
เห็น
ฮะ
เห็น
เป็นจะได เป็นจะได
เย็น
เมืองใต้ดินบ่
แต่ว่าย่านอันนี้
หือ
ย่านอัน
กลัวบันไดเลื่อน
คันไดนี่
ย่านหยัง ย่านบันไดนี่
นี่อารมณ์ของคนเคยเห็นครั้งแรกจริงๆนะครับ
เดี๋ยวอาจจะไปพาไปเบิ่งเสื้อผ้าพาไปเบิ่งเซเว่น
อารมณ์แบบนี้
เซเว่นอยู่เมืองใต้ดิน
คือถ้าตกใจบันไดเลื่อนนี่คือครั้งแรกเลย
โอ้ยเป็นอะไรเนาะ
เออ นี่น้องดาว
โอ้
เห็นบ่
มันมีอีหลีทุกคน
เสือหรือยัง
เจอแล้ว
เสือหรือยังเสื้อผ้าก็มีเด้นี่
มาเธอแรกเลยนี่ตั้งแต่เฮามาไทย
กับข้าวก็มีน้องดาว กับข้าวก็มี
เนาะ มีครบทุกอย่าง
ลูกชิ้นก็ยังมีนี่ขายลูกชิ้นนี่
ว่าเขาเฮ็ดได้เนาะ บ้านเฮาไม่มีแนวนี้
เบิ่งนะเบิ่งอีหยังนะ
บ้านเฮาบ่มีแนว
เซอร์
เสาอีหยังนะ
นี้
เห็นบ่ เบิ่งไปเบิ่งทีวีอยู่เมืองใต้ดินนี่
โอ้มีอีก
นี่นี่นี่
อันนี้นะ
เห็นจอทีวีใหญ่นะ เห็นบ่
โอ้ โหมัน
เห็นบ่นั่นลงไปอีกแล้วน่ะ
ติดอยู่เสาเลย
นะ
ว้า
เห็นบ่ ลงไปบ่
ลง
ไปลงไป
ไปเบิ่ง
นี่แหละเมืองใต้ดินนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่
นี่อารมณ์ของคน
เมืองใต้ดินเมืองไทย
มาครั้งแรกจริงๆอารมณ์แบบนี้นะครับ
เชื่อหรือยังว่ามี
โอ้
บอกอีแม่แน่บอกอีแม่แน่
เออแม่เอ้ยวันนี้ได้มาเห็นแปลกหูแปลกตาอยู่อัน
อยู่ไส
อยู่อัน
ใต้ดิน
ประเทศไทยชั้นใต้ดินคือว่ามีแต่ชั้นเดียวแต่ว่ามันมีสองชั้น
มีสองชั้น
แม่น
มีทีวีพร้อมนี่นี่นี่มึงดู
มีทีวีมีอัน
โอ
อย่างให้เบิ่งหลายอันหลายแนวแปลกตา
้ อยู่เทิงนี่มีน้ำเด้
อยู่เทิงมีนะ
เออน้ำที่เราเห็นน่ะ
หนองอันนั้นน่ะบอก
เออน้องป่าสระป่าน้องป่าอยู่เทิงไปลงไปลุ่มนี่ลงไปลุ่มแห่งงามเลยน้องดาวแห่งเลิกแห่งงามเลยสันใต้ดินเมืองไทยนี่
เขามาสร้างเห็ดเนาะ บ่ มีลงไปอีกบ่จากชั้นนี้นะ
มี
บ่
ลงไปอีกชั้นหนึ่งเลยนี่
ฮะ
ซื้อตั๋วรถไฟแล้วก็ลงไปขี่รถไฟอยู่ใต้ดินอีกลงไปอีกชั้นหนึ่ง
ตรงนี้นะขนาดผมยังไม่เคยไปเลยนะครับทุกคน
ป้า
ถ้าเราซื้อตั๋วรถไฟแล้วเราก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งเลยนี่
โอ้
อยากไปขี่บ่
คือว่ามีแต่ชั้นเดียวเลย
ฮะ
อยากไป
อยากไป
แม่น
ไอ้ถามเนี่ยน้องดาวกินข้าวหรือยัง
ยัง
ยัง
แม่น
ไอ้พาไปกินข้าวเซเว่นก่อน กินข้าวเซเว่นแล้วจังไปขี่รถไฟฟ้าอยู่ใต้ดินโอเคบ่
โอเค
ไป ไปนี่ เดี๋ยวพาน้องดาวไปกินข้าวก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องดาวยังบ่ทันกินข้าวถ้าว่าขึ้นขบวนรถไฟแล้วสิได้ขี่ไปยาวๆเลยเด้ ฮะ
ขี่ไป
ตอนแรกน้องดาวว่าคนอยู่เมืองใต้ดินเป็นแบบใดนะ ตอนแรกน้องดาวว่าเป็นแบบใด
คือแบบคือคนดงคนป่าคน
ลงมาแล้วคือบ่
บ่ ลงมาแล้วก็คนปกติคือเฮา
คนป่าคนป่า
เออมาทางนี้มาทางนี้น้องดาว
แต่ว่าคือพิษ
มาทางนี้มาทางนี้
โอ
แน้่
ของคืออะไรก็มีเนาะ
ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น มีเบิดเห็นบ่
มันก็เคยเห็น
น้องดาวมานี่มานี่ เห็นบ่ เมืองใต้ดินยังสะอาดเด้มีถังขยะอีก
อ้าว บ่มีขยะบ่คือแบบบ่มีขี้ดินเลยนี่
นี่ถังขยะเขาดิ
เออ คือแบบเขาให้ความสะอาดตลอดบ่
แม่ เมืองใต้ดินนี่แห้งสะอาด สะอาดเลยเน้นความสะอาดแบบ
นี่เนาะ
วิธีทิ้งขยะ เห็นบ่
รักโลกรักสัตว์สิ่งแวดล้อม
ดูน้องซื่อๆเนาะ
เออนี่ทั้งนี่ทิ้งกระดาษ
เนาะ
ทั้งนี่ทิ้งกระป๋องทั้งนี่ทิ้งขวดพลาสติกทั้งนี่ขยะทั่วไป
เขามีบอก เขามีบอกเนาะว่าให้ทิมแบบใดคือแบบใด
แม่มีบอกว่ามานี่น้องนะมานี่ มานี่ เบิ้งนี่จอที่มองทีวีก่อนนี่ เบิ้ง
ให้นี่บอก
ตัวหนังสือมีฟอกมีไฟนี่เมืองใต้ดินนี่
อ๋อ น้ำมีทับหูบ่นี่
ฮะ อีหยังก่อน
น้ำมันมี
น้ำน้องอยู่เทิงกันบ่
ทับหูบ่ แม่น
น้ำบ่ทับหัวจังซี่บ่
แม่น
ใครมาเคาะอะไรตอนนี้เนี่ย
น้ำบ่หยดใส่หัวบ่
เออน้ำมันมีอันยาจะหูบ่นี่
น้ำบ่ลงมาบ่ เดี๋ยว
มันมีลงมาบ่นี่
บ่ลง นี่มีร้านอาหารนี่น้องดาว ร้านดังนะนี่
อันนี้บ่
ร้านกาแฟ
มันสตาร์บัคบ่นี่
แม่นสตาร์บัค เห็นบ่
ดีนะยังรู้ว่ามีสตาร์บัค
เมืองใต้ดินมีร้านกาแฟสตาร์บัค
อ๋อ
ดียังรู้ว่าร้านสตาร์บัค
มีทุกอย่าง
นี่เสื้อผ้ามีแต่งามเด้นี่
ก็ คืออยู่ชั้นถึงเลยเนาะ
แม่น นี่ร้านหยังนี่ร้านหยังนี่ เออ ร้านซาลาเปา เมืองใต้ดินเบิ่งน้องดาว
หานก็หลายหลายเนาะ
เห็นบ่ สมมุติว่าน้องดาวมายืนอยู่จุดนี้เลยอ้ายปิดตาลงมาอยู่จุดนี้เลยน้องดาวสิคิดว่าอยู่นี่เมืองใต้ดินบ่
บ่
คิดว่าหยัง
คืออยู่ชั้นเทิงเลย
คิดว่าห้างแล้วเนาะ
อืม
ที่แท้นี่บ่น้องดาวที่น้องดาวว่ากองหลอนน่ะแม่นบ่
แม่
แม่นบ่ นี่แหละพี่น้องที่น้องดาวเห็นแล้วว่าเป็นกองหลอนพี่น้อง
คิด
ที่จริงบ่แม่นเด้อ
คิดว่าพี่รปภเป็นกองหลอนเหรอ
เพิ่นเป็นรปภ บ้านเพิ่นบ่ได้เอิ้นกองหลอน
น้องยังมีฮู้เพราะว่าน้องหากะมาเด้
อ๋อเคยเห็นแต่อยู่
เป็นรปภที่ไทยเป็นกองหลอน
ขายปืนเนาะ
แม่น
แต่ว่าอยู่เมืองไทยบ่แม่นเด้น้องดาวบ่แม่นเด้ เห็นบ่ เห็นบ่ร้านอาหารร้านขนมปังนี่มีเบิด
อู้ร้านอาหารเยอะเหมือนกันนะครับ
ทุกอย่างเนาะ
นี่น้องดาวเห็นบ่
โอ้ใครมาเคาะอะไรตอนนี้วะเนี่ย
นี่มีฮอดหยังนี่
หมดอารมณ์เลยเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกโอ้นี่ขนมจีน
อู้ก๋วยเตี๋ยวก็มีครับทุกคน
ขนมจีนบ่
ร้านก๋วยเตี๋ยวแบบนั่งกินแบบนี้ที่ร้านก็มี
เดี๋ยวไปเบิ่งเซเว่นก่อนเดี๋ยวสิพามากิน
โอ้โห
ไปเบิ่งเซเว่นก่อน นี่เบิดนี่ ใต้ดินนี่
มีเกือบทุกอย่างเนาะ
แม่น
ทุกอย่างอะไร
นี่น้องดาว JNT ก็มี บริษัทส่งของ
โอ้ นี่เขาก็เอาแล้วก็
วัตสันวัตสันขายเครื่องสำอางน้องดาว นี่หยังนี่น้องดาว ประกันนี่นี่ประกันรถเด้นี่
ประกันรถก็มี
ท็อปเจริญก็มีอเมซอนอเมซอนน้องดาว ชั้นใต้ดินมีเมืองอเมซอน ฮะ ชั้นใต้ดินมีอเมซอนน่ะ
มีทุกอย่างเลย เขาคือลงมาได้เนาะ
ฮะ
อ๋อ เขาคือลงมาได้เนาะ
เขาเอามาลูกเขาลงมาได้จังไดนี่น้องดาวเซเว่นเมืองใต้ดินนี่
เอาไงแท้
เห็นบ่ เชื่อเลยยัง
อ๋อมันมีอีหลี
มีอีหลี
เซเว่นเมืองใต้ดิน
เซเว่นเมืองใต้ดินบ่มีประตูเด้เซเว่นเมืองใต้ดิน
อ๋อมีคือ
คันอยู่เทิงนั่นเปิดออกเปิดเข้าเพราะมันแดดได้อยู่เทิง
แม่น
แต่อยู่ลุ่มนี่เพิ่นเปิดแอร์อย่างเดียว เพิ่นเปิดแอร์อย่างเดียวเพิ่นบ่ อันนั้นเพิ่นก็เลยบ่ปิดประตู
อันวันนั้นก็มีเนาะ
แม่น
นี่คืออยู่เทิงเลย
เออมีเครื่องเล่นเนาะ
อืม
เซเว่น
อันนี้ทางออกมันบ่
เซเว่นก็มีเซเว่นมีอยู่เมืองใต้ดิน
น้องดาว เด้ที่น้องดาวว่าเป็นกองหลอนน่ะแถวรปภน่ะน้องดาว เบิ่งเอานี่น้องดาว
ก็มีครบหมดเหมือนกันนะ
มีครบเบิด
ใต้ดิน
น้องดาวน้องดาว
นะครับ
ทุกอย่าง
มีครบ
มีถังขยะอีกเด้
ฮะมีทุกหม่องเนาะ
นี่คันน้องดาวสิลงไปขี่รถไฟนี่ลงหม่องนี้ก็ได้
บ่นี้บ่
ทางลงน่ะ
โอ้แสดงว่ามีลงไปอีกนี่
แม่นลงไปอีก
โอ้
มันบ่ได้มีแต่ส่ำนี้เด้น้องดาว ตู้ ATM ก็ยังมี
บ่
ธนาคารก็มี
มีอีหลีนะ
มี นี่ นี่ มาทางนี้ มาทางนี้ ห้องน้ำก็มีเด้
อยู่เชอ
ฮะ
เออ อันนั้นบ่
เออ นั่นแหละ นี่ตู้ ATM น้องดาว เห็นบ่ตู้ ATM น่ะ
โอ้ มีเกือบทุกธนาคารเนาะ
เออ เมืองใต้ดินเป็นจั่งใดล่ะ
สะดวกสบาย
สบายล่ะ นี่ห้องน้ำก็มีนี่ เติมทรูวอลเล็ตก็ได้นี่
มีครบทุกธนาคารเลยนะฮะ
ก็ได้นี่ สามารถซื้อของในเซเว่น
คือสะดวกสบายอะ สะดวกสบาย
ธนาคารมีกสิกร TTB นี่ ไทยพาณิชย์
เนาะ
กรุงเทพ
มี
กรุงไทย
นี่
มีครบหมดเลย
เติมจ่ายมีครบเลยเนาะ
มีธนาคารลาวก็มีเด้นี่ นี่น้องดาว
เชื่อแล้วว่าน้องเขาเพิ่งมาเห็นครั้งแรก
ธนาคารลาวนี่
<laughs> คืออารมณ์แบบนี้คือแบบ ไม่ใช่คอนเทนต์แล้ว อารมณ์แบบเนี้ยนะครับ คือพามาให้เห็นกับตาว่าไทย ที่ไทยเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆ นะ
ธนาคาร
พามาเห็นกับตาเลยต้องแบบนี้
ธนาคารต่างประเทศนี่ เออ ตัวนี้แหละ
ดูหน้า สีหน้าน้องเขาแบบซื่อๆยังซื่อๆ
โอเค
ยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยมา ถึงมาไทยแต่ก็ไม่เคยมาไอ้
มาเบิ่งเมืองใต้ดิน
เมืองใต้ดินนะครับ ที่สถานีใต้ดิน รถไฟสถานีใต้ดินนะครับ ขนาดผมอยู่ไทยนะ ผมเคยไปครั้งเดียวเองทุกคนนะ
อย่าไปอิงเด้อ อ้ายลืมบอก อ้ายลืมบอก ทุกอย่าง ทุกอย่างคือแบบเฮาเบิ่งได้ แต่อย่าจับ อย่า
เบิ่งได้ แต่ว่าบ่ให้จับ บ่ให้หยังบ่
แม่น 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 โอเค สำหรับคลิปนี้น้องดาว รู้สึกจั่งใด มานี่ มานี่ รู้สึกจั่งใด
รู้สึกว่าได้มาเปิดหูเปิดตา ได้เห็นแนวที่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออ เมืองใต้ดินฮ้อนบ่
บ่
หายใจออกบ่
ออก
สบายบ่
สบาย
อยากนอนบ่อยู่นี่
อยาก เย็นๆ เลย แต่อยากนอนนะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะพาน้องดาวมาพิสูจน์เนาะ น้องดาวบ่เชื่อว่ามีเมืองใต้ดิน
แม่น มีเชื่อ
เชื่อแล้วยังบัดนี้
เคยเห็น เชื่อแล้วบัดนี้
เอาบอกอีแม่ดู
แม่ วันนี้มาเห็นเมืองใต้ดิน
เออ
มีคือว่ามันละมี
มามุดดิน บ้านเฮามี มามุดดิน
แม่น มามุดดิน มุดดินลงไปเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อเนาะ
ผิดพลาดประการใด เว้าคำใดผิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ
ขอบใจ ขอบใจพี่น้องคนไทยเนาะ ที่เฮ็ดสิ่งแบบแปลกๆ
แม่น
ที่บ้านเฮาบ่มี แม่น ให้เฮาได้มาเบิ่งมาเที่ยวเนาะ
แม่น
โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายน้องดาว บ๊ายบาย สบายดี
ยังหาเจออยู่
ได้
นี่แหละครับทุกคนครับ ทุกคนได้เห็นแล้วทุกคนรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ตั้งแต่ลงบันไดแล้วนะครับ ดูปฏิกิริยาน้องเขาเนี่ยก็กลัวเหมือนผม มากรุงเทพครั้งแรก แล้วเพื่อนพาไปลงบันไดขึ้นบันไดเลื่อน ผมยังเสียวๆเลยนะครับ นะผมยังเสียวๆยังกลัวๆอยู่เลย ก็อารมณ์เดียวกันเนี่ยเหมือนกับน้องเขานี่แหละมาครั้งแรก นะ คนบ้านนอกเนาะ พอมาเห็นแบบนี้ก็โอ้โหมันก็ว้าวจริงทุกคน อย่างเช่นห้องใต้ดินเหมือนกันนะครับรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อนก็พาไป ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินผมเห็นผมยังว้าวเลยโอ้แบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอแบบนี้ นึกว่า ผมก็ยังกลัวอยู่แบบเฮ้ยถ้าฝนตกหนักๆน้ำจะไม่ท่วมข้างในหมดเลยเหรอ มันก็มีคิดแบบนี้นะครับทุกคนเพราะมันอยู่ข้างล่าง นะครับเพราะมันอยู่ข้างล่าง นะอารมณ์เดียวกันเลยนะเนี่ย กับน้องดาวเลย อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ <laughs> ก็โอเคครับยังไงก็ขอบคุณคลิป จาก บ่าวน้อยปากเซนะครับก็น่ารักมากๆนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสนุกสนานกับการอยู่เมืองไทยทั้งสองคน นะครับก็มีความสุขกับประเทศไทย นะครับเที่ยวให้สนุกนะครับทั้งบ่าวน้อยปากแซแล้วก็ น้องดาวนะครับที่ได้มาเห็นความเจริญของประเทศไทย บ้านเราเนาะยังไงก็ขอบคุณ นะ โอเคครับทุกคนครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ